ก็สวัสดีนะครับสำหรับ เอ เอฟ ซี ช่อง Prawin Channel นะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวนะครับ ตามที่ให้สัญญาไว้ว่าจะรีวิว วันที่ สิบหก กันยา สองห้าหกสาม นะครับ เลขเด่นบนนะครับ เด่นบนนะครับ ตัววิ่งนะครับ เก้า กับ หก นะครับ นี่นะครับ ถ้าจะใครจะเอาไปลอยก็เอาไปวิ่งเอาไปลอยได้นะครับ ตัวเดียวกันวิ่งหรือลอยตัวเดียวกันนะครับ นี่ครับ เก้า กับ หก นะครับ นี่ครับ เอาชัดๆเลย แสงมันไม่ค่อยสว่างนะครับ อาจจะเบลอบ้างนิดๆหน่อยๆ นี่ครับเลขประกอบ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ นะครับ นี่เลขประกอบเจ็ดตัวนะครับ นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมทำมาเรียบร้อยเลยนะครับ สามสิบหางนะครับ นี่นะครับ หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก ศูนย์ หก แล้วก็ หก หนึ่ง อันนี้เลขกลับตัวนะครับ นี่ครับ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก ศูนย์ นี่ครับ อันนี้ก็เก้านะครับ หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า แล้วก็เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด เก้า ศูนย์ อันนี้เลขวิ่งนะครับ หก กับ เก้า เนี่ยครับ ผมก็เลยเอามาประกบไว้ก่อน เป็น สามสิบ หางนะครับ สามสิบ คู่ นี่ หก เก้า กับ เก้า หก ด้วยนะครับ นี่ครับ สามสิบ คู่นะครับ นี่ครับ เหมือนกับงวดที่แล้วนะครับ มี เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ งวดที่แล้วถูกไปแล้วนะครับ อันนี้งวดงวดวันที่หนึ่งกันยาออก เก้า เก้า เจ็ด นะครับ เลขเบิ้ลนะครับ เบิ้ลหน้า วันนี้ของงวดวันที่ สิบหก นะครับนี่ สิบหก กันยา สองห้าหกสาม นะครับ นี่ครับเลข ครับ อันนี้นะครับ สามสิบ คู่หรือ สามสิบ หางนะครับ ถ้าไม่ออกเบิ้ลนะครับ ถูกแน่นอนครับ นี่นะครับ งวดวันที่ สิบหก แทงตามนี้นะครับ ถูก ถูกแน่นอนครับ ลงทุนตัวละร้อย สามสิบหาง สามพัน นะครับ สามพัน ก็ได้ หกพัน หกพัน ก็ได้กำไร สามพัน นะครับ ถ้าตัวละห้าสิบบาท ก็ลงทุนเท่าไหร่ล่ะ สามสิบ สามพัน สามพันนะครับ ลงทุนสามพัน ถูกไหม สามสิบหาง หางละห้าสิบ ไม่ใช่นะครับสามพัน ลงทุน พันห้า นะครับถูกสามพัน ได้พันห้ากำไรนะครับ ได้ครึ่งต่อครึ่งอยู่แล้วนะครับอย่างนี้ถูกแน่นอนครับ สามสิบหางนี่ถูกแน่นอนรับประกันนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับออกแบบนี้แน่นอน แต่ไม่รู้ออกตัวไหนนะครับ นะครับ เก้ากับหกนะครับมาหนึ่งตัว นะครับเก้ากับหกบนนะครับมาหนึ่งตัวแน่นอนครับชัวร์นะครับ ถ้าไม่ออกเบิ้ลนะครับถ้าไม่ออกเบิ้ลต้องถูกแบบนี้นะครับเนี่ย ยังไงก็ถูกครับ นี่นะครับเลข ถ้าไม่ออกเบิ้ลซะก่อนนะเบิ้ลหลังนะครับไม่ใช่เบิ้ลหน้าถ้าเบิ้ลหน้าถูกนะครับ ถ้าเบิ้ลหลังผิดนะครับเนี่ยผิดหมดเลยนะครับ ถ้าออกเก้าเก้ามาอีกแล้วก็ผิดแน่นอน นะครับ เลขที่ผมนี่เป็นส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมเด่นเก้าอยู่เพราะเก้ามันออกมาเยอะเหลือเกินงวดหน้าน่าจะมีเก้าอีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับต้องติดมาแน่หนึ่งเก้าเนี่ยเลขเก้านะครับต้องติดแน่ๆนี่เป็นวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าจะให้แน่เลยนะครับ แทงตามนี้เลยครับสามสิบหางเนี่ยถูกแน่นอนชัวร์ นะครับ ได้กำไรน้อยดีกว่าผิดนะครับ แทงแบบนี้แล้วครับ มันจะได้ถูกทุกงวดนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ออกเบิ้ลถูกแน่นอนอันนี้รับประกันนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับออกแบบนี้เลยนะครับ สามสิบหางนี่ออกแน่นอน บนนะครับส่วนบนนะครับ อันนี้เลขบนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสูตรนะครับนี่สูตรของมันเลยนะครับนี่สูตรนะครับ นะครับนี่สูตรนั้นครับ นี่สูตรตัววิ่งนะครับที่ผมทำไว้ครับนี่เป็นสูตรของผมเองเลยนะครับ นี่ครับ มันผิดแปดหนึ่งหนึ่งเห็นไหมครับ แปดหนึ่งหนึ่งวิ่งเจ็ดสี่นะครับวิ่งเจ็ดกับสี่ นี่ครับ และโซเกเขียวที่ข้างหน้าเนี่ยมันมีเลขสามตัวนะครับสูตรผมมันมีสามตัวแต่ข้างหน้าไม่เคยออกนะครับเนี่ยสิบหน่วยนะครับมันไม่ออกสิบหน่วยครับแต่มันเคยออกหลักร้อยนะครับ ออกรุ่นสองแปดหกผมจำได้ นี่ครับ สองแปดหกมันออกหลักร้อยแต่สิบหน่วยไม่มาเลยนะครับเมื่องวดที่แล้วได้สามศูนย์เจ็ดนะครับเนี่ยครับ ผมตัดสามทิ้งเลยนะครับ เอาศูนย์กับเจ็ดวิ่งหนึ่งตัวแล้วก็ออกเนี่ยครับ เก้าเก้าเจ็ดนะครับนี่ วันนี้มันได้สองเก้าหกผมตัดสองทิ้งนะครับ ก็เหลือเก้ากับหก เก้ากับหก ไปจับคู่กับเจ็ดหางเอ้ยเจ็ดตัวเลขเจ็ดตัวก็มีหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ นะครับเจ็ดตัว เนี่ยครับ นี่ครับ ถ้ามันไม่มาสองตัวเก้ากับหกมันไม่มาร่วมกันก็มันน่าจะมียี่สิบแปดหาง แต่กันเหนียวนะครับเอาหกเก้าเก้าหกใส่เข้าไปด้วยก็แล้วกันเนาะ สามสิบหางเอง ลงทุน ผลเดียวนะครับมันจะได้ไม่พลาดนะครับ นี่ครับ มันเคยออกสองตัวมาแล้วนะครับนี่ครับรุ่นที่ออกสองห้าแปดนะครับมันวิ่งแปดกับห้า มันออกคู่กันเลยครับนี่ ออกแปดกับห้าเลยครับมันออกห้าแปด สองห้าแปดนะครับนี่ครับ ส่วนมากมันจะออกหลัก น่าจะออกหลัก หน่วยเยอะที่สุดนะครับนี่หน่วย มันสิบสามงวดสิบสี่งวดนี้นะครับมันผิดไปหนึ่งงวดนะครับงวดออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่ามันผิดผิดจริงๆนะครับ เพราะมันไม่เข้า ปีหนึ่งมันต้องผิดสองงวดหรือสามงวด ทุกปีไปนะครับสูตรเนี่ยนะครับ จะแบบว่า ทำแล้วไม่ถูกไม่ผิดไม่ผิดเลยเป็นไปไม่ได้ครับสูตรหวย มันต้องผิดแน่นอน อาจจะออกสิบงวดผิดงวด ห้างวดผิดงวดแบบนี้แต่ของผมเนี่ยมันสิบงวด รู้สึกว่าเป็นสิบ สิบเอ็ดงวดนะครับมาผิดงวดที่สิบสองนะครับเนี่ย พองวดที่สิบสามงวดที่แล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ มันไม่น่าจะผิดอีกแล้วนะครับ เนี่ยมันจะเดินแบบนี้นะครับ เนี่ยครับที่ผมทำไว้นะครับ นี่มันมาหลักหน่วยนะครับเห็นไหมครับ หน่วยเยอะนะครับ หน่วยมา ถ้าร้อยร้อยสองตัวเนี่ยหน่วยมันมากี่งวดแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบงวด สิบงวด นะ สิบงวดนะครับ แล้วก็มาหลักสิบสามงวดเนาะ เพราะว่า อันนี้ห้าแปดมันมาทั้งบทั้งหน่วยทั้งสิบเลยนะครับห้าแปดสองห้าแปด ถ้าไปลอยมันก็ไม่ขาดทุนเลยครับ ไปลอยเก้ากับหกนะครับถ้าลอยนะครับ เลขวิ่งบนนะครับ เก้ากับหกนะครับ นี่นะครับ ถ้าลอยตัวละพันสมมติว่าวิ่งตัวละพัน ก็สองพัน วิ่งสองพันก็ได้เท่าไหร่ล่ะ ถ้าถูกตัวหนึ่งก็ได้กำไรพันหนึ่ง ถ้าถูกสองตัวกำไรสี่พัน ถูกไหมครับถูกถูกครับถูกครับ เพราะตัวหนึ่งมันลงทุนตัวละพันมันได้สามพันเนาะ ลงทุนสองพัน มันต้องได้หกพัน เห็นไหมครับ ทำถูกตัวมันได้สามพัน สามพันทุนสองสองพันก็ได้กำไรหนึ่งพันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้แจ้งแล้วตะกี้ยังมัวมัวนิดหนึ่ง มันเป็นที่โทรศัพท์นะมันเป็นที่กล้องนะมันเป็นที่กล้องกล้องมันอาจจะมัวมั้ง นี่ครับอันนี้ชัดชัดแล้ว นี่ นี่ครับนี่เขาเลยครับนี่เอาไปวิ่งได้นะครับเก้ากับหกมาแน่หนึ่งตัว สองไม่ต้องไปวิ่งแล้วครับเพราะมันไม่ค่อยออกแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับที่ผมทำสีเขียวไว้ด้านหน้าเนี่ย เลขมัน บวกลบคูณหารกันแล้วมันจะได้สองเก้าหกผมตัดสองออกก็เหลือวิ่งเก้ากับหก ก็เอาไปประกบกับหนึ่งสามสี่ห้า เจ็ดแปดศูนย์นะครับ มันก็จะได้เลขยี่แปดหาง ผมเอาเก้าหกหกเก้าใส่เข้าไปอีกคู่หนึ่งก็เป็นสามสิบหางนะครับกันเหนียวกันเหนียว นะครับ แทงแบบนี้ก็ได้อีกหลายเดือนแล้วครับ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา น่าจะได้อีกหกเจ็ดงวด นะหกเจ็ดงวดก่อนจะถึงสิ้นปี หกเจ็ดงวดถูกทุกงวด ผมรับประกันว่าถูกทุกงวด นะครับ นี่ครับ นี่ผมก็ยกมาเลย นี่ครับนี่คือสองตัวสามสิบหางครับ เมื่องวดที่แล้วมันออกเก้าเจ็ดนะครับ คลิปที่แล้วผมลงให้ไปด้วยไปแล้วนะครับ เลขสิถูกนะครับเก้าเจ็ดนะครับอันนี้ผมทำมามันจะได้ไม่งงนะครับ นี่ครับ อ่าที่เป็นแถวเนี่ยคือมันเจ็ดแถวนะครับเจ็ดตัว สี่แถวเจ็ดสี่ยี่แปดนะครับผมเพิ่มหกเก้าเก้าหกก็เป็นที่เป็นที่ เป็นสามสิบหางนะครับ เนี่ยสามสิบหางสามสิบคู่ ถูกแน่นอนครับเนี่ยชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับท่านเอาไปเล่นแบบนี้เลยนะครับ กันเหนียวนะครับกันเหนียว ถูกหวยดีกว่าแทงผิดนะครับแทงถูกดีกว่าแทงผิดนะครับ จำนวนมากเราเล่นจำนวนมากเอากำไรน้อยๆถ้า ท่านลงทุนตัวละร้อยสมมุติว่าตัวละร้อยก็ได้ลงทุนสามพันถูกหกพันนะครับ หกพันก็ได้สามพันแน่ๆได้ท่านได้แน่นอนสามพันบาทต้องได้แน่นอนงวดละสามพันสองงวดหกพัน ไม่ต้องไปทำอะไรกินแล้วครับ วันละสองร้อยเฉลี่ยอย่างนี้เลยครับ วันละสองร้อยเดือนละหกพัน นะครับ พอข้าวกับข้าวอยู่ แทงสะสมไว้เอาไว้ทำบุญ ออกพรรษาเนาะหรืองานกฐิน นี่แหละครับ นี่แหละครับ นี่นะครับ สิบหกกันยาสองห้าหกสามเด่นบนเก้ากับหก เด่นบนอีกชุดหนึ่งก็มีเจ็ดตัวนะครับนี่ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผมพูดไปแล้วนะครับเจ็ดตัวนี้เอามาประกบกับเก้ากับหกกลับตัวพร้อมก็จะได้ยี่สิบแปดหาง เอามาเพิ่มเอาเก้ากับหกมาเพิ่มอีกสองหางก็เป็นสามสิบหางนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตัววิ่งมันนะครับ นี่ ตารางตัววิ่งนะครับ ผมทำตารางตัววิ่งมาด้วย นี่ นี่ครับ วิ่งเก้ากับหกนะครับ นี่ครับ เนี่ยผิดแปด ผิดหนึ่งหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆเลยครับผิดมางวดหนึ่งนี่ครับ ผมทำให้เลยครับ แล้วทุกงวดผมจะลงให้แบบนี้ นี่ผมลงให้ก่อนนะครับเผื่อจะได้ไปหาเลขประกอบนะครับบางคนอาจจะมีเลขตัด ตัดดีๆนะครับถ้าตัดไม่ดีโดนกินนะครับเนี่ย นะครับสามสิบหางตัดให้ดีนะต้องหาเลขที่ชัวร์จริงๆนะครับ เอามาตัดนะครับ ถ้าไม่ชัวร์โดนแน่ครับ ผมประจำผมก็ตัดประจำโดนประจำ งวดที่แล้วผมก็แทง เจ็ดเก้านะครับผมก็ถูกเจ็ดเก้านะครับเอ้ยเจ็ดเก้าผมไม่ได้ถูกนะครับมันออกเก้าเจ็ด ผมก็ตัด นะครับ แต่งวดนี้ผมเต็ง น่าจะหวยน่าจะออกตัวเก่าระวังนะครับตัวเก่าเก้าเจ็ดเนี่ยเก้าเจ็ดเก้าห้าอะไรพวกพวกนี้นะครับ ระวังให้ดีนะครับหวย มีความคิดส่วนตัวผมนะครับ อาจจะไม่โกงกับคนอื่นเขานะครับ มันไม่แน่แล้วครับหวย คาดการณ์ว่าจะออกส่วนนั้นดันไปออกอีกตัวหนึ่งเยอะแยะเลยครับกินฮอดอาจารย์นะครับ นี่ครับ ดูให้ดูอีกรอบนึงครับสามสิบหาง แทงตามนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับ แทงตามนี้เลยครับสามสิบหางถูกแน่นอนชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ออกเบิ้ลซะก่อนนะครับ ถ้าออกเบิ้ลต้องยอมครับเพราะในนี้ไม่มีเบิ้ลเลยแม้แต่ตัวเดียว ผมทำไม่เคยมีเบิ้ลสักที นะครับนี่ครับ นี่ตามตำราเลยนะครับ นี่ครับสามสิบหาง งวดที่แล้วก็ถูกเก้าเจ็ดนะครับที่ลงไปคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับเนี่ยคลิปเดียวกัน เป็นสูตรเดียวกัน ผมมีสูตรเดียวเนี่ยครับที่ผมทำไว้ครับ เนี่ยเป็นสูตรของผมเลย นะครับเนี่ย ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆลงนะครับ สำหรับผู้คนที่ติดตามทั้ง เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับกดติดตามนะครับเวลา พอเจอรูปสดิกก็กดทิ้งเอาไว้นะครับ เวลาผมลงคลิปมันจะได้เด้งไปหาท่านเองนะครับ เด้งไปเราเราก็มาเปิดดูว่าเออ งวดนี้ลงเลขอะไรนะครับ นี่ครับ เลขวิ่งนะครับเก้าหกนะครับนี่นะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้แล้วครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ